เอาละครับคู่นี้ให้เกียรติเป็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ครับถือว่าเป็นคู่ชิงชนะเลิศครับโอ้โห เดี๋ยวก็มารอนะครับการันตีต้องชนะในเกมเท่านั้นเพื่อการันตีเจ็ดแต้มครับ วัดกันคู่นี้เลยว่า
ได้ครับมา โอ้ต้องบอกว่า สำหรับคู่นี้ครับบาลอนครับ ต้องชนะในเกมเท่านั้นครับเพื่อการันตีครับส่วนทองคอนเสิร์ตครับจะเสมอก็ได้ชนะก็ได้แต่อย่าแพ้เท่านั้นครับถ้าแพ้นี่ก็พ่ายแชมป์เลยครับสำหรับวันนี้ครับ โอ้เอาละดูกันต่อครับ ให้มาลูกนี้มาแต่ว่าออกไปเสร็จแล้วครับขอจะเป็นต่อของเราบาลอนอีกครั้งหนึ่งครับ คอนเนอร์ยันเจ้าบินแล้วก็ได้จังหวะสอง แก่มาใหม่ครับมาขวาขวาไปแล้วครับพี่ต้นครับมาแล้วแหวนมาแล้วมาขวายังไงจังหวะนี้กินอยู่สองเชียร์เลยครับ ต้องบอกว่าพี่ต้นครับเป็นผู้เล่นที่มีความว่องไวครับ เอาแล้วครับมาใหม่ครับ วางได้ของน้องน้ำขิง มาเจ็ดสิบเจ็ดเดินเข้ามาแก้ได้สวยครับ ฝั่งขวายังไงครับแหมแล้วให้ซ้ายมายังไม่ผ่านน้องครับตีออกไปก่อนครับเล่นต่อของน้องน้ำขิงที่ริมเส้นฝั่งซ้ายครับ มาใหม่ครับ ย้ายมาต่อจังหวะนี้ครับ เอาแล้วมาดูต่อครับ ยังอยู่ที่ฝั่งขวามาลูกนี้มาเดี๋ยวมาข้ามไปเจอการเล่นต่อของแล้วก็ น้องน้ำขิงครับมาที่ฝั่งขวาครับ มาได้ลูกนี้แล้วจังหวะนี้ฟาวเกิดแล้วครับมาขอโทษขอโพยขอประทานอภัยกันด้วยจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ
ไอ้เปิด
เราพี่แกนไม่มานี่แหละ
ต้องลองหาต้องลองหาก่อน อ๋อมาติดอะไรวันนี้ลูก ปกติมันเล่นบอลไม่สนใจพ่อเลย
เอาแล้วก็ดูต่อจังหวะนี้ยังอ่ะยังไม่ผ่านบล็อกครับ เอาแล้วก็ดูต่อแล้วหลุดบล็อกข้ามไปครับ
มาติด ไม่เห็น อ่าแบบว่า
เล่นต่อฝั่งซ้ายของแล้วก็ ของน้ำขิงครับมาใหม่แล้วฝั่งขวาครับ
คุยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเว้ย
ขวายังไงครับ
พี่กบถ้าพี่กบจะกลับบ้านไปพี่กบ
มาได้มาเลยสิบลูกนี้เอาแล้วบาลอนครับยังไงครับ มาได้ครับมาที่เซนเตอร์ครับ
หา
เซนเตอร์มาใหม่ครับฝั่งขวา
ดึงดึง
ขวายังไงครับ
อ่ะหนูก็เล่นไอแพดแล้วหนูก็คุยกันกับป๊าป๊า
น้องน้ำขิงให้มาไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยังแก้ได้ครับของแล้วก็น้องน้ำขิงครับ
ป๊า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 ขอตีแป๊บเดียวป๊าป๊า
โยนมาได้แล้วที่ต้นคืนตรงกลาง
ป๊าป๊าตั้งตั้งให้หนูป๊าป๊าเนาะ
แล้วจังหวะนี้ยังไงครับฝั่งขวาลูกนี้ยังไม่ผ่านบอลครับเล่นต่อของแล้วก็น้องน้ำขิงครับ
อ๋อ
มาได้ครับฝั่งซ้าย
ตีเดียวเสร็จแล้ว
กลับมาตั้งกันใหม่ครับมาที่เซนเตอร์แบ็คครับหมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ดยังไงครับฝั่งซ้าย ใจมาได้ยังไม่ผ่านครับยังขึ้นได้ดีครับ มาใหม่ครับฝั่งซ้ายย้ายมาได้ครับมายังเข้าทางของแล้วก็ น้องขิงครับ
พี่กบอยากแล้วไอแพดเอาเลย
เล่นสองได้ครับฝั่งขวาครับ
ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนมาได้ของแล้วก็น้องน้ำขิงโยนมาที่แบ็คโอ้โหจับได้นิ่งๆแล้วได้ยังไม่ผ่านบล็อกครับผมแล้วแกมาใหม่ครับบาลอนครับโอ้โหบอลเซตนี้เล่นดีเหลือเกินครับแล้วจังหวะนี้ฝ่าวเสือครับขอโทษขอโพยขอประทานอภัยกันด้วยครับ
เปลี่ยนเกิดได้ เลือดสอง
ขอบคุณมากครับแหมขอโทษขอบคุณขออภัยกันครับ
พรุ่งนี้ผมทำงานครึ่งวัน เพราะว่าตอนตอนเย็นมีเลี้ยงบริษัท ก็คือไปทำงานครึ่งวันแล้วก็กลับ เราจะเข้ามาอยู่ เดี๋ยวพี่ดีมนัดแข่งอยู่
โอ้โหตะคริวขึ้นเลยครับโอ้
อาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์วัน จะแข่งกี่โมงเลยแข่งคู่สิบเอ็ดโมงก็ได้แข่งกี่โมงหรือเปล่า
ตอนนี้มันมีแค่สามคู่
อะไรเนี่ยอ่ะลูกศูนย์พี่
บอลร้อนก็ยังไม่รีบเร่งครับยังมีเวลาอีกเยอะครับแต่ถ้ายังเสมออย่างนี้ก็ไม่เป็นผลดีแล้วครับ หรือจะรีบเร่งในช่วงสิบนาทีสุดท้ายวัดดวงไปเลยครับ
เอาละครับมาดูลูกฟรีคิกบาลอนหมายเลขหกแต่ขวายัดลูกนี้ยังซูเปอร์เซฟก็จะบินครับ หาใหม่ครับเซนเตอร์ครับโยนมาแล้วนี่หลุดออกข้างไปครับมา
โอ้ยโดนวะ
เอาละมาดูต่อครับสิบเก้าได้ยัดนะหลุดออกมาครับเป็นประตูมาใหม่มาต่อของผู้รักษาประตู
โอ้ลูกนี้ ไม่กล้าแต่งบัวลอย
เอาละมาดูต่อครับมาใหม่ครับเซนเตอร์ เซนเตอร์มาใหม่ครับหมายเลขสิบครับ
โอ้โห
เอาละครับขวาโยนมาได้ครับแล้วจังหวะนี้ค ไงครับอ่ะจับได้ฝั่งขวาขวาจะดึงหนีหนียังไงครับอ่ะแกมาใหม่ครับมาที่สิบแปดครับ
ทั้งวันเพิ่งตกลง
อยู่ที่แปดครับ ที่ขึ้นเราได้โอ้โหแกได้ดีครับไปแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้อ่ะหลุดออกมาไปเสร็จแล้วครับแต่เล่นต่อของบาลอนที่ฝั่งขวาเลยครับ
ไปข้ามเลยนะ
เอาแล้วก็ดูต่อครับฝั่งขวา ขวามาใหม่ลูกนี้ครับบังได้ดีครับแกมายังยิงได้ครับเล่นต่อฝั่งขวาของแล้วก็ หมายเลขเจ็ดลูกนี้มาเอาแล้วมาแล้วหลุดมาแล้วฝั่งขวาไม่ต้นเข้าขวายันยังไม่ผ่านนะฝั่งสองยังไงเคลียร์ลูกนี้ยังได้เล่นต่อของแล้วก็น้ำขิงครับ โอ้ ดูต่อครับฝั่งขวาครับเล่นมาใหม่ครับฝั่งซ้าย ซ้ายดึงได้แก้ได้ดีครับมาต่อครับย้ายมาที่สิบสี่ให้มาได้มาที่สามสิบเอ็ดแกเอาเฮ้ยลูกนี้เฮ้ย เกือบแล้วครับมาเกือบคอนเทนต์ครับมาอาจารย์บอกว่า
โอ้ย ต้องไปดูดิพรุ่งนี้ หกแปด
โอ้อาจารย์บอกว่าได้แล้วก็เป็นลูก corner ของน้องน้ำขิงแล้วครับ เอาแล้วครับดูต่อครับยังไงครับ corner kick ของน้องน้ำขิงสำหรับจังหวะนี้
เหนียวอ่ะ
เออบาลอนใส่ที่เสื้อขาวเลยครับอ่ะที่เสื้อขาวเลยครับขอบคุณมากครับเราเล่นมาใหม่ยันลูกนี้มาหลุดออกแล้วเลยครับไอ้มาประตูมาใหม่มาต่อของบาลอนครับอ่ะโอ้สำหรับนักกีฬาท่านใดครับที่ใส่ต่างหูจูดี้หรือข้อมือครับขาดครับ
ไหน
ขอโทษ
อ้าวรบกวนถอดให้หน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเกิดอันตรายให้กับนักกีฬาทุกท่านครับ
ตกใจ
เข้ามือเลยอะ
เพราะว่าล่าสุดครับมีคนใส่ต่างหูลงไปเล่นแล้วเกี่ยวมาตาข่ายครับ หูขาดครับเย็บที่สี่เข็มเลยครับโอ้โห อันตรายครับเราตักเตือนเพราะเราเป็นห่วงกันครับจังหวะนี้ครับ แล้วจังหวะนี้ดูต่อครับ มาใหม่ครับบาลอนครับเซนเตอร์ครับโยนมาได้ตรงนี้ครับหลุดออกหลังเลยครับเตะปากประตูมาใหม่มาต่อของแล้วก็น้องน้ำขิงครับ ต้องบอกว่าวันนี้ครับบาลอนครับชุดนี้ครับ ต้องบอกว่าคุมเกมได้ดีเลยครับสำหรับบาลอนชุดนี้ครับ อาจจะเป็นการลองทีมแบบลับๆหรือเปล่าครับ เอาละก็ดูต่อครับยังไงครับมาน้องน้ำขิงครับมาที่กลางสนามครับสิบสี่ครับแก่มาได้เซนเตอร์แบ็คฝั่งซ้ายครับดันตัวเองขึ้นมาครับช่วยเกมรุกครับ มาที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ เจ็ดสิบเจ็ดยัดลูกนี้มายังไม่ผ่านบอลทุ่มต่อของน้องน้ำขิงครับโอ้ต้องบอกว่าบาลอนนี่ก็ต้องเอาครับต้องชนะเท่านั้นครับเพื่อแชมป์ครับ อ่าส่วนน้องมาเซอร์นี่ ยังไงก็ได้ครับแต่ห้ามแพ้ครับ เออน้องน้ำขิงครับโอ้โหว่าไงกู
โอ้
อ่าเอาแล้วก็ดูต่อครับฝั่งซ้าย
ลูกนี้ผมต้องเลิกทำมันโดด
อ่าเอาแล้วครับมาใหม่ครับฝั่งซ้ายมาได้ฝั่งขวาแล้วยังไงทันหรือเปล่าบาลอนบาลอนได้ชิปลูกนี้ยังได้เล่นต่อของแล้วครับบาลอนฝั่งขวาเลยครับ
โอ้ยแต่
เอาแล้วก็ดูต่อครับฝั่งขวาครับ มาได้หมายเลขเจ็ดครับ บังได้ดีแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหเธอมาได้จังหวะสองจังหวะสองลูกนี้ยังมาใหม่ครับ มาได้ครับมาที่กลางสนามครับแกะได้ดีครับหมายเลขสี่ครับย้ายมาได้ที่เซนเตอร์แบ็กไหลสู่ฝั่งขวาแล้วขึ้นได้ครับมาขึ้นหัวมาที่หมายเลขสี่ครับมาตีลูกนี้ลั่นนะครับมายังมาใหม่ครับอยู่ที่พี่ต้น ย้ายมาใหม่ครับเซนเตอร์ เซนเตอร์แบ็กของน้องน้ำขิง มาที่ฝั่งขวาครับดีแบ็ก ดีแบ็กย้ายมาใหม่ของเซนเตอร์แบ็กครับยังไม่ได้ก็ค่อย set play set เกมไปครับ ยังอยู่ที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับเซนเตอร์แบ็กครับ เซนเตอร์แบ็กมาที่ฝั่งขวาครับ
เดียวเลยเว้ย
มาของน้องน้ำขิง ลาขยับมาที่ฝั่งซ้ายยายเห็นแต่ลูกชกมาไม่ผ่านจังหวะสองไปแล้วจังหวะนี้ฟาวเสียแล้วครับมาขอโทษขอโพยขอประทานอภัยกันด้วยจังหวะนี้ครับรออาจารย์แปะต้องเตือนแล้วครับ
โอ้โห ตรงนี้ โอ้ขอบคุณมากครับเจ้าต้น
อาจารย์แปะต้องเตือนจังหวะนี้ครับ ครั้งแรกไม่เป็นไรครับครั้งต่อไป gift voucher ครับ ยี่สิบบาทครับ เอาแล้วครับมาดูลูกฟรีคิกบ้างของบาลอนครับจังหวะนี้ครับ ลูกฟรีคิกของบาลอนระยะนี้ลูกโค้งโค้งมายังไม่ผ่านเซนเตอร์ครับ ยังได้เล่นต่อของเราบาลอนฝั่งซ้ายเลยครับ เอาแล้วครับมาดูลูก corner kick ครับเอ้ยขอดูลูกทุ่มฝั่งซ้ายครับ มาใหม่ครับลูกนี้ครับอย่างอยู่ฝั่งขวาครับน้องน้ำขิง มาใหม่ครับเซนเตอร์แบ็กครับ ไล่มาได้ที่หมายเลขสิบครับ จับได้แล้วยังไงครับนี่ของพี่แบกโอ้โหไปแล้วไปแล้วมาจะระยะว่ามาที่ฝั่งซ้ายจับคันแบ็กเอาสองได้หรือเปล่ามาได้ของน้องน้ำขิงย้ายมาได้ตีได้สวยมาน้องน้ำขิงให้มาไม่ผ่านจังหวะสองขึ้นมาไม่ผ่านจังหวะสามยังไงโอ้โหเคลียร์เลยลูกนี้ครับ อ่า โอ้เอาละครับดูกันต่อครับบ้านนาทีเซอร์ครับมาอย่างสมัครเลยสมัครมาได้สูงประตูสูงครับเล่นมาใหม่ครับฝั่งขวาครับน้องน้ำขิงแก่ได้สวยครับเซนเตอร์แบ็คครับมาที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดยังไงครับลองช็อตไกลลูกนี้หลุดออกไปครับแต่มาประตูมาใหม่มาต่อของบาลอนเลยครับ เอาละครับมาใหม่ครับฝั่งขวา ขวาของบาลอนครับ บาลอนมาแล้วเกี่ยวมาหมายเลขสามยังไงล็อกเข้าซ้ายซ้ายซ้ายเข้าขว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 าดึงมาใหม่ครับกลับมาตั้งใหม่ครับเซตเซตเกมมาบาลอน เซนเตอร์มาได้ครับจับได้ดีเกี่ยวได้ลูกนี้ลากออกข้างไปครับเล่นต่อของน้องน้ำขิงฝั่งซ้ายครับดีแบ็ค แล้วยังบอกว่าอีกแดงเกินไปครับ อาจารย์ในช่วงใหม่ครับ มาใหม่ครับกลางสนามสิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ดแตะมาที่ฝั่งขวาครับต้องบอกว่าโอ้เซตเกมเซตเพลย์ได้ดีครับทั้งสองทีมสองสโมสรครับ เอาแล้วมาดูกันต่อครับฝั่งขวาครับย้ายมาได้ของน้องน้ำขิงอยู่ที่พี่ต้นพี่ต้นหนีมาได้หนีมาได้เอาแล้วมาได้ที่พี่แบกครับพี่แบกเข้าซ้ายลั่นเลยครับ ไอ้ปากประตูมาใหม่มาต่อของบาลอนเลยครับ เล่นสั้นมาใหม่ครับบาลอน โยนมาได้จะให้ยังไม่ผ่านน้องน้ำขิงสิบสี่แตะมาลูกนี้มาต่อพี่แบกย้ายมาได้กลางสนามแกะมาใหม่ที่เซนเตอร์ เซนเตอร์แบกยังไงครับมาฝั่งซ้ายซ้ายไปแล้วจะหายใหญ่ยัดโอ้โหมาหลุดออกหลังไปครับไอ้ปาประตูมาใหม่มาต่อของบาลอนครับ ผู้รักษาประตูไหลสูงมาที่ฝั่งซ้ายไอ้ลูกนี้แล้วหลุดออกข้างมาครับยังได้เล่นต่อของแล้วก็ บาลอนที่ริมเส้นฝั่งซ้ายครับ เอาแล้วมาดูกันต่อครับเล่นต่อของบารอนครับ ฝั่งซ้ายอยู่ที่หมายเลขสี่ครับออกมาได้แดนไปไปเข้าทางผู้รักษาประตูมา
ขอยอมหน่อย
ยังบังบอลไว้ดีครับแล้วออกบอลมาใหม่ฝั่งซ้าย มาได้ที่พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นลงมาขวาขวาลูกนี้ยังไงเข้าขวาขวาแล้วแหวกแหวกเข้ามา มาใหม่มาใหม่ครับหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดเข้าซ้ายย้ายมามายังไม่ผ่านจังหวะสองไปซ้ายยัดไปให้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาละครับได้มาเป็นหนึ่งประตูศูนย์ครับสำหรับ น้องน้ำขิง ต้องบอกว่าซ้ายลูกนี้หายเลยครับมา โอ้เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับ
เอาจนได้ครับแล้วน้ำขิงครับมีเวลาหกนาทีครับแม่
ไอ้เหี้ยใส่หัว
มาดูกันต่อครับว่าเราจะทำยังไงครับตอนนี้
โอ้โหเอาแล้วครับแม่เวลายังพอมีสำหรับบาลอนครับ สายของน้องน้ำขิงลูกนี้ครับมา ปลดล็อกแล้วครับมาเอาแล้วมาดูต่อครับลูกนี้ครับให้เขาทางผู้รักษาประตูครับ มาได้ที่หมายเลขสามครับ หมายเลขสามฝั่งซ้ายครับเซนเตอร์ครับ หมายเลขสองหนึ่งสองได้ครับ หนึ่งสองยังไงครับ หลอกให้ดีแก้ได้สวย แล้วแก้โค้งมาแล้วทันหรือเปล่าหมายเลขสี่ยังไม่ผ่านเซนเตอร์ครับจังหวะนี้ระวังกันด้วยครับ ขอโทษขอโพยขอไปด้วยขอบคุณมากครับจังหวะนี้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาแล้วดูต่อครับฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาของแล้วก็บาลอนให้มาได้แล้วยังไงจังหวะนี้ ยังอยู่ครับโอ้ยังบังให้ดีครับบังมิดเลยครับ มุมชงเราจังหวะนี้มาทีมออกไปก่อนครับ ได้เป็นนักเตะทุ่มมาต่อของน้องน้ำขิงแล้วครับ เอาละมาดูต่อครับ หมายเลขสิบครับกลับมาหน้าใหม่เซนเตอร์ครับ
ฮัลโหลครับพี่
เซนเตอร์ออกมาแล้วส่งได้ครับ
พี่เรียกขึ้นมา ต่อวอร์ดหน่อย
ล็อกมาใหม่ครับบาลอนคือดันไปเอาแล้วลูกทุ่มต่อฝั่งซ้ายครับ เลยจอดฝั่งซ้ายของน้องน้ำขิง น้องน้ำขิงมาให้ลูกนี้พี่ต้นไปแล้วแหวงมาลูกนี้โอ้โหว่าจังหวะนี้ครับ อย่างนั้นแล้วก็เป็น corner ต่อของแล้วก็